เดือนอาจจะเจอ SK2 นู่น
มีด้วย
มีที่เดี๋ยวไปลงมาแล้วนี่
อ๋อ
เดี๋ยวดู
ได้
อันนั้นนั่นแดงแดงใหญ่ลูกแดงแบบนี้แหละ
ลูกแดง
พันนี้แต่ว่าเขาลูกแดงนี่มันสีเหลือง อันนั้นสีแดง
แดงใหญ่นี่
ลงมาแล้วเดี๋ยวพาไปดูต้น
เด็ดเลยนี่อ้าวทุกท่านให้ผมให้ท่านได้ดูนะ
ลองเทียบในมือใส่นี่มือดิใส่แบใส่มือดิ่
นี ครับเห็นนะ เอาละผมเข้าใจว่าก็แพ้ของคุณน้าสุเทพอยู่เข้าใจได้อันนั้นใหญ่มากแต่นี่ก็ใหญ่ไม่ธรรมดา ที่สำคัญคือ
อันนี้มันยังทรงเดชอยู่ไงยังไม่ได้
รสชาติ รสชาติ
รสชาติ
ยังสเปะสปะอยู่ยังไม่ได้หลักมาได้ขนาดนี้ก็ <laughs> แค่
หวานอร่อย เนื้อของเขามันไม่แข็งกระด้าง อร่อยมากๆอุ้ย
เขาหวานกลมกล่อมอ่ะเขาไม่ได้ไม่หวานไอชุดชาติอ่ะเขาหวานชุดหวานแหลมเลยไปไอบาฮีนั่นจะหวานแหลม
ร่วง ใช่ นี่ ให้เห็นกันนะผู้ชมครับ อร่อย
สุดยอด
ไม่ผิดหวัง
เนี่ยเดี๋ยวได้นอสองนอแล้ว
โอ้โหตื่นเต้นมากๆได้เห็นท่านผู้ชมอะไรมันจะลูกใหญ่ปานนี้ท่านผู้ชมครับเอาเปิดกล่องเลยเนี่ยส่งมาให้แล้วผมเปิดไว้แล้ว เนี่ย ท่านผู้ชมครับดูสิครับ ลูกอะไรมันจะใหญ่ปานนี้ท่านผู้ชม โอ้โห ใหญ่มากๆท่านผู้ชม จะเอาอะไรมาวัดเนี่ย ตลับมงตลับเมตรเหรอ โอ้โห สุดใหญ่จริงๆนะผู้ชมครับ คือไอ้ต้นสายพันธุ์ของผมแน่นะผู้ชม <laughs> ต้นพันธุ์อะไรของผมแน่ เพราะว่าคุณน้าเขาสั่งซื้อกับผมไปตั้งแต่ สมัย ยังไม่ได้ตรวจ DNA นู่นท่านผู้ชม แกะให้ท่านเห็นเลยเนี่ยเห็นกับตา ให้ได้เห็นกับตากันเลย ดูสิท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ลูกมันใหญ่อะไรปานนี้ โอ้โห ลูกใหญ่จริงๆท่านผู้ชม นี่ ท่านผู้ชมครับ ไอ้ต้นพันธุ์น่ะของผมแน่ท่านผู้ชม แต่ว่าวิธีการทำให้ใหญ่ขนาดนี้ผมจนปัญญา สายพันธุ์ของเราใช่ แต่ให้ใหญ่ขนาดนี้ผมจนปัญญา ท่านต้องสอบถามทางคุณน้าสุเทพ นะแล้วท่านที่จะสั่งซื้อผลสดอินทผลัมนี่บรรดาที่ใครที่เคยพูดอวดว่าใหญ่สุดใหญ่ อลังการขนาดไหนเนี่ยท่านผู้ชม มาเจอสายพันธุ์เด็ดเนี่ยตอนนี้ทางคุณน้าสุเทพ นะต้นพันธุ์จากของผมนี่แหละนะครับแล้วก็คุณน้าสุเทพขออนุญาตตั้งชื่อใหม่เพื่อเป็นสิริมงคลกับสวนนะเอาเลยน้าสุเทพด้วยความยินดี ชื่อ อะไรล่ะ ชื่ออะไรนะ เพชรน้ำอ้อย ชื่อเพชรน้ำอ้อย นะครับเพชรน้ำอ้อยจากสวนของคุณน้าสุเทพเต็มจอเลยนะผู้ชม <laughs> ดูสิ เต็มจอเลยโอ้โห นี่ต้นพันธุ์จากกระผมไปนี่แหละจากมือผมไปนี่แหละตอนนั้นคุณน้าสุเทพเนี่ยซื้อไปในราคาต้นละ300 บาทนะผู้ชม300 บาท คุณน้าซื้อไป10 ต้นสั่งซื้อไป10 ต้นแล้วคุณน้ามือดีนะ ได้ตัวผู้ ได้ตัวเมียไป6 ต้นมั้ง ตัวเมีย4 ต้นแล้วก็ออกผลมาเป็นอย่างนี้นะผู้ชม <laughs> ในงาน ชิมอินทผลัมสายพันธุ์ไทยมาเนี่ย ไม่มีพันธุ์ไหนใหญ่เท่านี้นะท่านผู้ชมนะ อันนี้กล้าเกทับได้เลยท่านผู้ชมดูสิ นี่ ความยาว ดูความยาวเขานี่ ชิดความยาวเท่าไหร่5 เซนติเมตรท่านผู้ชมดูสิ ความยาวเรา5 เซนติเมตรเลยโอ้โหใหญ่มากๆนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือสายพันธุ์อินทผลัม ต้นพันธุ์จากสวนวังยางการเกษตรไปนะท่านผู้ชมนะ จากนี้ไปเลยท่านผู้ชม ทำดีกว่าผมเยอะท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหสุดยอดครับ อ้าวคุณผู้ชมครับส่วนนี้ก็ต้นพันธุ์นะผู้ชมต้นตัวเมียนะเพาะกันมาเนี่ย เติบโตเจริญเติบโตกันมา ปีครึ่งกว่าๆนี่จะไป2 ปีแล้วนะครับอยู่ในถุงเล็กอยู่นะท่านผู้ชมนะในถุงเล็กอยู่ ในส่วนที่เอาไปใส่ถุงใหญ่แล้วก็โตกว่าเขาเนี่ยก็ มีท่านผู้ชมก็ได้ รับไปดูแลเป็นที่เรียบร้อยนะครับกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงนะ คุณน้าอำนวยนะครับเป็นอู่ต่อรถเกี่ยวข้าวอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะรับไปดูแลกันไป นะครับซึ่งสวนอินทผลัมของคุณน้าอำนวยเนี่ยเขาว่าใหญ่นะใหญ่มากๆที่นครปฐมนะครับที่บางเลนก็รับสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์แดงอ้วนใหญ่ใช้อะไรกว่าเก่าเอาไปนะครับเอาไปดูแลก็ กี่ต้นนะ5ต้น5ต้น5ต้นนะครับท่านผู้ชมนะเอาในส่วนตรงนี้ที่มีอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมครับ ก็สามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะ ตามจำนวนที่ไม่ใครมีเยอะเท่าไหร่มากนักแบ่งปันกันไปเราก็ปลูกกันไปนะครับดีแท้แน่นอนนะผู้ชมครับไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวอนาคตไกลอนาคตดีนะครับนะก้าวหน้าอย่างแน่นอนสำหรับสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์พัฒนาเด็ดๆแบบนี้นะครับแดงอ้วนใหญ่ใช้ไรกว่าเก่านะแดงอ้วนใหญ่ใช้ไรกว่าเดิมนะนี่ก็เดี๋ยวบางส่วนก็จะได้ไปจัดส่งให้กับคุณแม่ประยูน คุณแม่ประยูนอยู่ที่อำเภออัมพวาอำเภออัมพวาใช่ไหม จังหวัดสมุทรสงครามนะครับทางคุณแม่ได้สั่งมาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ ได้มีเมตตาในการที่จะอุดหนุนของวิเชียรไปเดี๋ยวก็นำไปส่งคุณแม่นะครับดูแลนี่ก็มีการสื่อสารกันไปแต่ในส่วนของลูกค้าเก่าของเราผม เดี๋ยวผมต้องไปติดตามข้อมูลที่สำรอง ข้อมูลกันไว้นะ ท่านที่ซื้อไปเนี่ยดูแลกันไปนะข้อมูลเนื่องจากว่าฮาร์ดดิสก์นะฮาร์ดไดซีด้วยอยู่ในไดซีของเครื่องนะพังนะครับเดี๋ยวต้องไปติดตามหาเพราะว่าเราจะต้องสื่อสารถึงกันอยู่ทุกบ่อยทุกบ่อยฮะบ่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่เอา อยู่ในราคาตรงนี้ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับราคาขึ้นที่หน้าจอ <laughs> คุณบอกแสดงว่าเดี๋ยวมึงจะเปลี่ยนแปลงราคาใช่ไหม <laughs> ราคานี้ก่อนเนาะให้ พอมีค่าห้องแลบให้สามารถที่จะดำเนินกันได้นะครับแล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับของอินทผลัมเนี่ยถ้าไม่ต้องกลัวฮะมีกันมาเยอะๆเดี๋ยวสร้างผลิตภัณฑ์ทั้งไวน์ทั้งไซรัปทั้งผลิตภัณฑ์อีกมากมายนะครับของอินทผลัมทำได้ขอให้มีเยอะๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวล้นตลาด นะครับนะแล้วก็หลายท่านหลายคนตอนนี้ก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วไม่ต้องห่วงนะผู้ชมเอ้าดูต้นพันธุ์ของเราก่อนที่จะสั่งซื้อสั่งจองกันไปผมก็จะได้จัดส่งให้ท่านไปนะครับราคานี้ก็พร้อมราคาส่งไปในตัวนะท่านผู้ชมนะพร้อมส่งพร้อมส่งนะพร้อมจัดส่งนะครับอ่ะขอบพระคุณที่กรุณา ให้การอุดหนุนดูแลกันมานะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ ความฝาดเท่ากับศูนย์คือไม่ฝาดเลย ส่งข่าวกันมาแล้ว ส่งข่าวกันมาเล่าสู่กันฟัง ชัดเจน แล้วคุณน้าสุเทพบอกว่า มันสายพันธุ์ดีอ่ะนะครับไหนๆตรงนี้ขออนุญาตตั้งชื่อใหม่ได้ไหมเอาไปเลยครับผม <laughs> เป็นสิทธิของน้าเลย คุณน้าสุเทพตั้งชื่อใหม่ไปแล้วมีชื่อแล้วนะ แดงน้ำอ้อย เขามีสายพันธุ์ของเขานะครับก็ต้นสายพันธุ์ของเรานี่ไปแหละ ไปตั้งชื่อกันใหม่ได้เลยไม่เป็นไร ให้เป็นเอกลักษณ์นะให้เป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์ของชื่อของตัวเอง นะครับเป็นเกียรติและวงตระกูลของสายพันธุ์ <laughs> เอาไปเลยตั้งชื่อใหม่ได้เลยครับไม่มีปัญหานะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอ เรียนท่านว่าเครียดมาหลายวัน ไอ้ที่เครียดไม่ใช่อะไรหรอกครับคอมพิวเตอร์พัง <laughs> โอ้โห โอ้ยเล่นกันหนักเลยนะครับปล้ำกันก็ถือว่าพังไปนะใช้งานกันมานานใช้งานกันมาเยอะสตรีมมิ่งอะไรกันมาข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีก็ นับเวลาเป็นเกือบ10 ปีนะครับใช้เวลากันขนาดนั้นก็พังไปตอนนี้ก็สำรองเครื่อง ของเดิมๆเก่าๆที่มีอยู่เลยครับ นะเอามาปัดฝุ่นมาใช้งานกันต่อเพื่อให้สามารถที่จะสื่อสารไปถึงทุกท่านที่เคารพรักได้ ไม่ขาดตอนนะครับเอ้าว่ากันไปแต่ในส่วนของสายพันธุ์อินทผลัม แดงอ้วนใหญ่ใช้ไรกว่าเก่าแดงอ้วนใหญ่ใช้ไรกว่าเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณน้าสุเทพของกระผมเนี่ยโอ้โห ทำใช้ไรมากกว่าเราเยอะ แล้วได้ข่าวว่าที่ผ่านมานี้หลายท่านหลายคนก็จับจองเป็นเจ้าของสั่งกันเป็นจันๆไปเลยยกจันกันไปนะครับก็ได้ของดีไปครับยืนยันว่าดีแท้แน่นอนและดีกว่าผมด้วยเพราะว่า เอาไปดูแลดีสายพันธุ์ดีๆอย่างของผมนั่นแหละครับเป็นสายพันธุ์ดีอยู่แล้วแต่พอไปดูแลอย่างดี ทำให้ลูกใหญ่นะ